คนไร้ปัญญาก็คือคนโง่ นิวรณ์ห้ารายการมีอะไรบ้างก็คือหนึ่งกามฉันทะ มีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ สองความไม่พอใจ สามความง่วง สี่จิตฟุ้งซ่านเกินไป ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติ การปฏิบัติเขามีหลักสูตรเขามีระเบียบรู้จักผล แต่เราไปจิตหยาบเกินไปเราเข้าใจมาถึงสงสัยผลการปฏิบัติมันก็เป็นนิวรณ์ตัวที่ห้า ชื่อเลยเป็นคนไร้ผล อาการทั้งอย่างนี้จะต้องยับยั้งในขณะที่เราต้องการใช้สมาธิ ขณะใดที่เราจะใช้สมาธิขณะนั้นต้องยับยั้งอาการห้าอย่างอย่าให้ปรากฏขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งมโนยิทธิก็ดีคือหลักสูตรวิชาสามและพิญญาก็ตาม ภาคปฏิบัติแล้วต้องระวังนิวรณ์ตัวสุดท้ายคือตัวสงสัย อย่างการเห็นภาพ เราจะไปนึกว่าเห็นทางตานี่มันไม่ได้ มนุษย์จะเห็นทางตาไม่ได้เห็นเทวดาเห็นเทวดาเห็นนางฟ้าเห็นพรหมนี่เห็นทางตาไม่ได้ เพราะเราไม่มีตาทิพย์ ผู้ที่มีตาทิพย์ก็คือเทวดานางฟ้าหรือพรหมเพราะร่างกายท่านเป็นทิพย์ตาท่านก็เป็นทิพย์ อย่างเราเขาจะมีได้แค่ทิพยจักขุญาณ คำว่าทิพยจักขุญาณแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ นั่นก็หมายความว่าเราฝึกให้ใจเป็นทิพย์ ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้จะฝึกวันนี้ต้องเข้าใจตามนี้นะ ก็เป็นว่าทบทวนกันใหม่ การเริ่มต้นของการเจริญกรรมฐานมีอะไรบ้างคือหนึ่งต้องมีพรหมวิหารสี่ และก็ไม่ใช่มีเฉพาะเวลานี้นะ ไม่จำเป็น แต่ถ้าพรหมวิหารสี่จำเป็นต้องมีตั้งแต่ลืมตามาจนกว่าจะหลับ ประการที่สองต้องเป็นคนมีศีลบริสุทธิ์ผุดผ่องตลอดเวลา ตั้งแต่ลืมตาจนกว่าจะหลับเป็นกัน รายการที่สามเราจะระงับนิวรณ์เป็นคราวๆอันนี้เป็นเวลา ระงับตลอดไม่ได้เพราะยังไม่เป็นอนาคามีอนาคามีก็ได้แค่สองข้อต้น เราจะระงับเฉพาะเวลาที่เราต้องการจิตเป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วปัญญาก็เกิด ปัญญาจริงๆมันมีอยู่แล้วแต่เป็นปัญญาขั้นอ่อนปัญญาที่เกิดจากสมาธิเป็นปัญญาตัดกิเลส ก็มีแต่ที่นั่งอยู่ที่นี่ก็มีนักปฏิบัติรุ่นเก่าแก่รุ่นกึกก็มีเยอะ ที่มีความเข้าใจอยู่แล้วขอพูดด้วยปัญญาตัวนี้นิดหนึ่ง ปัญญาตัวที่สูงสุด ถ้าเราอ่านตามแบบ ก็จะมีความรู้สึกมันมากมายเหลือเกิน แบบนั้นก็เขียนอย่างนั้นแบบนี้ก็เขียนนี่แต่ในที่สุดเขาเขียนทั้งหมดลงอัดอันเดียวกันคือก็ว่าถึงขันธ์ห้า ว่าถึงร่างกาย แต่นี้ถ้าเรามีปัญญากับประเภทที่เรียกว่าไม่มีเวลามาก เราต้องการเข้าถึงจุดความเป็นพระอริยเจ้าเร็ว เราจะทำยังไง เข้าขืนไปว่าตามแบบมันก็เสร็จ ไม่จบ นึกไปนึกมาไม่ทันนึงครึ่งก็หลับไปแล้วแบบมันยาว ก็ต้องถือตามหลักของพระพุทธเจ้า ถ้าเอาจะยาวจะยาวสักหน่อยใช้วิปัสสนาญาณในตอนนี้ไม่ใช่สมถะนะ ก็นึกถึงคำที่พระท่านปัญสกุลตาย เวลาพระปัญสกุลนั่นคือเป็นวิปัสสนาญาณ แต่ว่าดีไม่ดีทั้งพระทั้งคนฟังมันไม่รู้เรื่องเป็นวิปัสสนาญาณ ข้อแรกจะบอกว่าอนิจจาวตสังขารา ซึ่งแปลว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ เราก็นั่งคิดถึงศัพท์นี้ว่าร่างกายของเราก็ดี ร่างกายคนอื่นก็ดีร่างกายของสัตว์ก็ดีมีสภาพไม่เที่ยง มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นจากเด็กเล็กแล้วก็เป็นเด็กใหญ่จากเด็กใหญ่แล้วก็เป็นหนุ่มเป็นสาว จากหนุ่มสาวเป็นวัยกลางคนจากวัยคนเป็นคนแก่จากคนแก่เป็นคนตาย เพื่อมีอาการป่วยไข้ไม่สบายเสมอต้องประกอบกิจการงานเต็มด้วยความทุกข์ ร่างกายมันไม่เที่ยงอย่างนี้ ต่อไปข้ออุปาทวยธรรมิโน ถ้าบอกเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไป